ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวชลบุรีกันอีกแล้ว
ใช่ชลบุรีนี่คือไปบ่อยมาก
ไปบ่อยมากครับแถวนี้ก็มาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวครับสำหรับ
เป็นบ้านจัดสรร
โรงเรือนปลูกแคคตัส
พื้นที่ปลูกของลูกค้าคือหลังบ้าน
หลังบ้าน
น่าจะเป็นลานสักลาน
ร้านซักล้างหลังบ้านครับผมเป็นพื้น
<laughs> ใช่ใช่ครับผมตอนนั้น
กว้างประมาณ3 เมตรก็เลยทำได้แค่
2 คูณ 6
2 เมตรคูณ6เมตร
กว้าง2 เมตร ยาว6 เมตรครับผมใช่ลูกค้าขอเป็น
เป็นจั่วสามเหลี่ยม
ครับผมใช่
จั่วสามเหลี่ยมก็จะดู modern ขึ้นนิดนึง
ใช่ดูสวยหน่อย
Okay.
ตัวนี้ก็จะเป็นโรงเรือนพร้อมชั้นวางสเปคของแคคตัสก็จะเป็นอันนี้มาตรฐานที่เราทำเลยครับก็หลังคาพลาสติก
ครับผม ใช่
แล้วก็คุมแบบนี้ลงมาจนถึงด้านข้างปิดหมดเลยแต่ว่าจะเว้นระบายอากาศประมาณ
50-60 เซน
50-60 เซนแล้วแต่ลูกค้าด้วยมุ้งกันแมลงให้อากาศถ่ายเทได้เพราะว่ามันจะเป็นพลาสติกรอบเลยสำหรับแคคตัส
ใช่ ครับ ใช่ แล้วก็ประตูอยู่ตรง
ตรงกับทางประตูเดิม
ใช่ประตูทางออกหลังบ้านเขามารับลูกค้าใช่ก็งานนี้2
ของ หลังบ้าน
วันนะผมชลบุรีไกลนิดนึงครับผมเรื่องสองวัน
ช่างเราก็ต้องหาที่นอนแถวนั้นเอาครับ
ใช่ครับผม
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับผมก็เป็นหน้าที่ของเราจัดการลูกค้าก็ไม่ต้อง
ใช่
Okay.
กังวล
โรงเรือนพร้อมชั้นวาง
ใกล้ๆก็ไปได้หมดใช่
ชั้นวางตามแบบเข้ารูปก็คือวางต้นไม้ได้โอ้โหน่าจะหลักพันต้น
ชั้นล่างนี่เป็นชั้นกว้างหน่อยนะใคร
60 40 40
ก็แล้วก็ขนไปส่งไอ้รถหกล้อไป
รูปชั้นเราที่โรงงาน ใช่
ก็สบายใจ
แล้วก็ไปเก็บสีหน้างานอีกทีนึงระหว่างขนย้ายเพราะอาจจะมีทงถลอกบ้างตอนยก
ก็เรียบร้อยครับไอ้พวกชั้นวางเนี่ยเหล็กทุกชิ้นที่เราใช้ได้เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์หมดอยู่แล้วนะ
แล้วก็มาทำสีต่างหาก
แล้วก็ทำสีต่างหากใช่เผื่อใครกังวลว่ามันจะมีสนิมมีอะไรไหมจริงๆก็ได้
ใช่เราไม่ได้ใช้เหล็กดำเราเป็นเหล็กเกาในแล้ว
แล้วเราทาสีทับอีกก็กันไหลระดับ่
ใช
ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแบบย้ายมันบ่อยๆแล้วมันกระแทกสีหลุดอ่ะมันก็จะอยู่ได้นานครับ
ครับผม
มันก็จะทนทานอยู่ เรียบร้อยครับงานนี้ใครสนใจโรงเรือนแคคตัสหรือที่ข้างบ้านแล้วอยากจะทำโรงเรือนก็ลองติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวเราช่วย
ใช่ รับทั่วประเทศเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับผม
ทั่วประเทศครับผมใช่ ครบวงจรที่เดียวจบสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ